สวัสดีจ้าแม่พรสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ให้แกงปลาน้ำโขงเด้อจ้า เพิ่นสิกินหน่อไม้ส้มเพิ่นบ่ฟักย่ำเป็นมุน เพิ่นอยากกินเป็น เสริมเป็นแกงจ้า ไผ่ตรงลืมแรงเด้อจ้ามันออกตลอดปีจ้า ตอนนี้มันบ่ค่อยได้ขายหน่อไม้ออกหลายจ้า เลยสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองไว้ซะก่อน ไว้แกงใส่ไก่ใส่ปลาน้ำโขงเด้อจ้า เฮ็ดเสริมใหญ่ๆนี่ล่ะ แกงส้มแกงลาวก็ได้แกงกะทิก็แซ่บจ้า มันออกหลายแล้วมาเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้เด้อจ้า ปีนี้บ่เฮ็ดหน่อไม้ถุง มันบ่มีผู้กินแล้วก็บ่ได้ไปไสบ่ได้เอาไปฝากเพื่อน ปีกายนี่เฮ็ดหน่อไม้ถุงจ้ะ
เสียซื่อ
ทิ่มซื่อๆจ้าถึงขวบมันแล้วมันก็เปื่อยก็เน่าแล้วถึงขวบเพิ่นน่ะบ่มีผู้กินเนาะ แม่พรก็บ่เฮ็ดปีนี้นะเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ดีกินดีกว่า แม่พรก็สิฝานแนวนี้ล่ะบ่บ่เฮ็ดยำ นี่เขาเอิ้นว่าจักหน่อไม้ เป็นเสริมเป็นเสริมแนวนี้ล่ะจ้า สิเฮ็ดใส่ขวดโหลไว้จ้า เอาไว้ไปฝากลูกกรุงเทพพร้อมจ้า หน่อไม้ก็คักคักอ่อนอ่อนจ้า แม่พ่อเราไปถ่ายลงกีบลูกสาวเราว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ให้กินเด้อว่าซั่น ลูกสาวก็คืออยากกินแกงหน่อไม้ส้ม แม่พ่อเอามาเฮ็ดสดๆนั่นนี่แหละจ้า แม่พรก็เอาน้ำเก่ามันถิ่มจ้า เอาน้ำเก่ามันถิ่มจ้า แม่พรสิใส่เกลือก่อนเด้อจ้า ฉันสิใส่เกลือจักหน่อยจ้ะ สิคั่นซะก่อนจ้า อันนี้แม่พรก็สิเอาน้ำซาวข้าวใส่น้ำเลยจ้า เวลาเฮาคั่นนะจ้า น้ำเข้ามาบ้านนอกเฮาแหละจ้า ค่ะ อันนี้เฮาคั่นได้แล้วอันนี้ก็ใส่กระปุกใส่โหลไว้จ้ะ บัดนี้ใส่กระปุกไว้แล้วจ้ะ ก็ปิดฝาด้วยจ้า ปิดฝาไว้ให้แน่นบ่ให้ลมเข้าจ้ามันดำจ้า ปิดฝาเฮาก็ไว้ในที่ร่มจ้า ไว้ในตู้กับข้าวเฮาหั่นล่ะ ก็มีแค่นี้แหละเด้อจ้า